ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ผม KnopKnap นะครับ มาจากช่อง KnopKnap เนาะก็วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเล่นเกมรับให้ทุกคน ดูกันว่าวิธีการเล่นเกมรับเนี่ยมันมี trick เล็กๆน้อยๆแบบไหนบ้าง เดี๋ยวผมจะ ลองเอาสัก 1 ตัวอย่าง 2 ตัวอย่างเนี่ยเอามาให้ดู โดยผมจะตั้งชื่อทฤษฎีนี้ว่าทฤษฎีแซนด์วิชนะครับ เชื่อว่าทฤษฎีเนี่ยมันจะทำให้เรามองนักเตะ ในการเล่นเกมรับง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ลองไปปรับใช้กันได้นะเผื่อจะเป็นประโยชน์กันนะครับ ก็ก่อนจะไปชมคลิปนะฝากผู้สนับสนุนใจดีของเราไว้ด้วยนะครับ15 Coin Thailand นะอยู่ด้านบนเลยนะครับนะ15 Coin Thailand นะครับจำหน่าย coin ทุก Platform เลยนะครับนะใครเป็นสายชอบเทรดนักเตะชอบเปลี่ยนนักเตะไปมา ชอบแน่นอนนะครับ มาบอกมาจากช่องผมเนี่ยได้ coin เพิ่มด้วยนะจ๊ะฝากไว้ด้วยนะครับ ก็ว่าแล้วเดี๋ยวลองไปดูในคลิปกันเลยดีกว่านะ มาที่จังหวะแรกกันก่อนเลยเนาะก็จุดเริ่มต้นเสียบอลนะครับแล้วก็พยายามบีบเขานะแล้วก็ลงพยายามให้เขาลงไปข้างล่างนะครับแล้วจังหวะเนี้ยผมก็ second man เนี่ยตัวที่วงนะครับนะ second man ไว้ทีนึงเพื่อเป็นการกระตุ้นนะหลายคนอาจจะสงสัยว่าไอการ second man สั้นๆเนี่ยมันมีผลยังไง การ second man สั้นๆเนี่ยมันจะเป็นการกระตุ้นนักเตะเพื่อให้นักเตะรู้ว่า เราเนี่ยจะต้องการบีบที่ตัวไหนแล้วเรากด second man 1ทีเพื่อเป็นการเช็คว่ามันได้ตัวที่เราต้องการหรือเปล่า อันนี้เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับลองเอาไปใช้กันได้นะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเหตุการณ์ต่อไปมันจะเกิดอะไรขึ้นกันเนาะ หลายคนอาจจะดูไม่ทัน เดี๋ยวจะมาอธิบายช้าๆอีกรอบหนึ่งแล้วก็ดูภาพไปด้วยเนาะน่าจะเห็นภาพกัน อันนี้จะเป็นเหตุการณ์ที่หลังจาก second man ไปแล้ว1ครั้งเนาะที่เรากระตุ้นนักเตะเขาเนี่ยพอเขายังดึงดันที่จะมาริมเส้นต่อ ผมก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวจะแซนด์วิชแล้วก็คือบังคับตัวหนึ่งให้บีบเขาจากข้างหลัง แล้วก็ second man เขาจากข้างหน้า จริงๆอ่ะเราสามารถคุมตัวไหนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นตัวที่เรา second man อยู่ข้างหน้าหรือข้างหลังตัวใดตัวหนึ่งให้มันเป็น second man ก็ได้นะครับหรือว่าเข้าไปใกล้ๆแล้วค่อยสวิตช์เข้าไปหาตัว second man อีกรอบหนึ่งแบบนี้ก็ได้เหมือนกันให้มันเป็นหน้าหลัง มันจะทำให้อีกฝั่งหนึ่งไม่มีทางออก ถ้าเขาจะจ่ายบอลกลับเข้ามาตรงกลางเนี่ยมันก็จะมีตัวเซนเตอร์หรือว่าตัวกองกลางตัวรับเนี่ยมาตัดบอลให้เราอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ อันนี้จะเป็นแซนด์วิชคล้ายๆกันนะ แต่จะเป็นการกันข้างในแล้วก็กันข้างหน้าเหมือนเดิม แต่หลักๆในแซนด์วิชเนี่ยมันจะต้องมีตัวกันข้างหน้าตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวที่เขาจะไปได้อีกทางหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูว่ามันเป็นยังไงบ้างเนาะ พอเสียบอลเนี่ยผมพยายามสวิตช์ตัวเข้ากลางก่อนแล้วก็หา second man ซึ่งมีผิดบ้าง ดังนั้นผมถึงบอกว่า ให้กดหาบ่อยๆก่อน แล้วก็หาตัวที่ใช่แล้วค่อยกดอีกทีหนึ่งจะเห็นได้ว่าของผมเนี่ยหาผิดไป 2 ครั้งเลยนะ ถึงผิดไม่เป็นไรนะครับ รีบแก้แล้วก็รีบหาตัวใหม่ให้เจอเนี่ยอย่างผมเจอละเป็นแบ็คขวานะครับที่ผมต้องการบีบเข้ามานะแล้วก็เอาตัวหลักของเราบีบพื้นที่เข้าไปในทางที่เราต้องการให้เขาจะไปนะครับอย่างเช่น กรณีนี้คือผมอยากให้เขามาข้างหน้า หรือว่าส่งบอลกลับหลังเลยแต่ส่งบอลกลับหลังในกรณีนี้ก็ไม่ได้นะครับ ทุกคนหลังจากที่เราเห็นแซนด์วิชกันจากด้านข้างไปแล้วเนาะเดี๋ยวเราลองเอาจากตรงกลางมาให้ดูกันบ้างว่าไอ้ทฤษฎีเนี้ยหรือว่าการสังเกตตัวให้มันเป็นรูปแบบนี้หรือการใช้ second man แบบนี้นะครับมันสามารถเอาไปใช้ตรงกลางได้ด้วยนะไม่ใช่ใช้ได้แค่ด้านข้างอย่างเดียวเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับต่อกันเลยนะก็จากเพจนี้จะเห็นได้ว่าผมเนี่ยกำลังโดนสวนกลับเนาะซึ่งผมกำลังนำอยู่ดังนั้นเนี่ยเขาจะต้องรีบวิ่งขึ้นมาเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมควรทำนั่นคือการบีบพื้นที่ให้เขาจ่ายไปข้างบนไม่ได้นะครับโดยเป้าหมายในการเล่นเกมรับครั้งนี้ของผมเนี่ยผมจะต้องชะลอเขาให้ได้เพราะว่าตัวเกมรุกของเขาอ่ะมันเหลือเพียงแค่ตัวเดียวที่เขาสามารถจ่ายได้การจะเลี้ยงผ่านไปเลยแทบเป็นไปไม่ได้นะครับดังนั้นผมจะต้องดักทางการจ่ายบอลข้างบนโดยการเอากองกลางมามีส่วนร่วมกับการเล่นเกมรับด้วยไม่งั้นน่ะตัวข้างหลังมันจะเป็นเหมือนตัวที่ตายไปแล้วแล้ววิ่งเปล่าๆนะด้วยการทำอะไรเอ่ย second man press เหมือนเดิมหัวเหลืองของเรานั่นเองใช้ประโยชน์ได้เสมอนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมทำยังไงต่อนะโดยเนี่ยคือผมหวังแค่ว่าให้มัน second man press ให้ติดกองกลางสักตัวใดตัวหนึ่งแต่มันดันไปติดเรนาโต้พอดีก็คือพอดีเป๊ะเลยเป็นตัวที่ผมต้องการพอดีนะแล้วก็เอาเรนาโต้มาช่วยบีบจากข้างหลังแล้วเอาตัวที่เล่นคือเฟอร์ดินานด์ไปอยู่ข้างหน้าทำให้เขาเนี่ยไม่มีทางเลือกนะครับทั้งนี้เขาก็ไม่มีตัวจ่ายเช่นเดียวกันเพราะเขาสวนขึ้นมาเร็วนะครับจากการสวนกลับเนี่ยบางทีเราแค่ต้องมองตัวดีๆแล้วก็ค่อยๆเล่นตามจังหวะไปอย่าไปเร่งรีบอย่าไปลนกับจังหวะที่อีกฝั่งสวนกลับนะครับซึ่งหลายๆครั้งที่เราเล่นเกมรับได้ดีนะครับมันจะนำมาซึ่งการบุกที่มีประสิทธิภาพด้วยเนาะก็เดี๋ยวลองดูไปนิดนึงนะครับมันเป็นจังหวะที่ผมได้ขึ้นบอลพอดีเนาะ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนก็อันนี้เป็นวิธีการเล่นเกมรับของผมนะต้องย้ำว่าเป็นวิธีการเล่นเกมรับส่วนตัวของผมเองดังนั้นเอาไปปรับใช้เผื่อจะเป็นประโยชน์ถ้าคิดว่าเล่นแบบนี้แล้วไม่ถนัด ลองไปหาวิธีที่มันเข้ากับตัวเองมากกว่าบางคนอาจจะเป็นสายจิ้มบางคนอาจจะเป็นสายไล่เพรสในบางจังหวะที่เล่นไม่เหมือนผม แล้วก็ไอแซนด์วิชเนี่ยคือมันต้องเอาไปปรับใช้บ่อยๆ เห็นจนชินนะครับ เกมรับมันมีหลายรูปแบบมากจนแบบว่าบางครั้งมันไม่สามารถบอกได้ว่าจังหวะนี้ต้องเล่นยังไง จังหวะนี้ต้องเล่นยังไงให้มันเป๊ะๆนะครับ แต่ให้เอาอันเนี้ยไปลองปรับใช้ดู เพราะผมเชื่อว่า ใน Rival หรือว่าใน FUT Champ ที่เป็น rank สูงๆเนี่ยจะใช้รูปแบบเนี้ยกันเยอะมากๆ ผมเลยเอามาแชร์ให้ฟังเนาะก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ทุกคนถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กันด้วยกด sub กันด้วยนะครับนะ หวังว่ามือใหม่หรือว่าคนที่ยังเล่นเกมรับยังแบบ mindset เกมรับไม่ถูกต้อง หรือว่ายังไม่มีแนวทางในการเล่นเกมรับเนี่ยจะได้ประโยชน์กันนะครับนะ ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ถ้ามีอะไรถามก็สงสัยสามารถมาถามผมได้เลยใน stream นะครับผมหรือว่าจะเป็นใน Discord หรือว่า Inbox Page ได้หมดเลยนะครับ จะส่วนตัวหรือว่าลง Community ได้หมดเลยนะครับนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไปแล้วครับ เจอกัน